GWM กำลังจะเปิดรถกระบะอันใหม่นะคะนี่ นี่ละ งานมอเตอร์โชว์นี้นะคะ GWM นะคะ ก็ได้เปิดตัวรถเป็นรอบแรกเลยนะคะ ก็คือเจ้า POER SAHAR ตัวนี้เลยโดยที่รถคันนี้เนี่ยก็คือเขาเคลมเลยว่าเป็นกระบะไฮบริดครั้งแรกในประเทศไทยนะคะโดยเขานะคะได้บอกมาว่าเขาเนี่ยมีความแตกต่างจากรถใน
ขอขอบคุณ คุณณรงค์เกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดประสบการณ์กับ Great
segment นี้ทั้งหมด สาม อันด้วยกันนะคะ โดยอย่างแรกนะคะ ก็คือด้วยความที่น้องของเขาเนี่ยมีระยะฐานล้ออยู่ที่ สามพันสามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะคะทำให้เขาเนี่ยมีขนาดที่กว้างขวางคนอื่นและสะดวกสบายมากๆ
คุณวุฒิกรสุริยะ
แล้วก็ห้องโดยสารข้างในเนี่ยก็ใช้เป็นเบาะหนังแท้นะคะทำให้เพิ่มความพรีเมียมมากขึ้นเหมือนกับว่าเราได้นั่งอยู่ในรถ วี ไอ พี ที่เป็นรถกระบะ วี ไอ พี อย่างนี้เลยนะคะ และขั้นที่สองนะคะคือด้วยความที่เทคโนโลยีของเขาเนี่ยให้มาแบบจัดเต็มมากๆ แล้วก็มีความทันสมัยมากๆนะคะทำให้เทคโนโลยีของเขาเนี่ยมีให้แบบว่าครบจบเลยค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นจุดเด่นไฮไลท์ของเขาเลยนะคะ ก็คือความเป็นไฮบริดครั้งแรกเลยนะคะ ของรถกระบะนะคะนี่เลย โดยที่เขานะคะออกมาด้วยกันทั้งหมด สามสีด้วยกันค่ะโดยสีที่จะอยู่กับเรานะคะเป็นสีขาวยังมีสีเทาแล้วก็สีดำอีกด้วยนะคะ
คุณขวัญชัยประพัฒโพประธานบริษัทสื่อสากลจำกัด
และข้างในของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำล้วนเลย โดยทาง Great Wall Motor นะคะเขาก็มีความแบบว่าเชี่ยวชาญในด้านการทำรถกระบะอยู่แล้วนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะคิดว่ายังไงตอนนี้เขาเปิดให้จองแล้วนะ มีใครมีแผนจะจองแล้วบ้างไหนลองบอกกันหน่อยนะ